สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครแอบสนใจคุณอยู่ โอเค เอ่อลักษณะของคนคนนี้ เดี๋ยวเออเดี๋ยว เอ่อลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มี เอ่อเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีมีน เมถุนตุลกุมมีน อืม เขาเป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูง เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนดื้อ มากๆคนหนึ่ง เป็นคนดื้อแล้วเป็นคนที่แบบทำอะไร ต้องคิด ต้องคิดก่อน แล้วถ้ามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วอะ เปลี่ยนแปลงยาก เขาไม่ชอบลองอะไรใหม่ๆ หรือแบบเสี่ยงอะไรแบบ ไม่ชอบทำอะไรแปลกแหวกแนวอะค่ะ แต่ต้องทำอะไรตาม logic ตามตามตรรกะ คือ ค่อนข้างจะอยู่ในกรอบ อยู่ใน อยู่ในแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่คิดคิดก่อนทำอยู่เสมออะแต่จะไม่ค่อยจะไม่ค่อย เอ่อใจร้อนบุ่มบามหรือว่าเฮ้ยอยากได้อะไรทำเลย อยากได้อะไร อยากทำอะไรทำเลยอะไรอย่างเงี้ย จะไม่เป็นคนอย่างนั้น ถ้าจะอยากได้อะไรต้องคิดวางแผนให้รอบคอบ ดูหน้าดูหลังดูอะไรให้ดีก่อน อืม แล้วถ้าจะทำอะไรทำจริงจัง ไม่ไม่มีเหลาะแหละ ทำจริงจังแล้วก็เป็นคนเด็ดขาด มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีความเป็นเป็นผู้ใหญ่สูง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง แต่ไอ้ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย บางทีก็จะมีความหัวรั้น ยิ่งอายุมากยิ่งดื้อ <laughs> นะคะ คือ เพราะความเพราะความที่ว่าเขา เขาเชื่อมั่นในในความคิดของตัวเขาเองอะเนี่ยเขาจะดื้อตรงนี้แหละ ทีเนี้ยถ้าสมมติมีใครมาแย้ง มีใครมาขัด หรือมีใครมาบอกมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยฟัง เขาไม่ค่อยเชื่อ ถ้าถ้าสมมุติมันขัดกับความคิดเขานะ มันขัดกับสิ่งที่เขาตัดสินใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เชื่อ อืม ค่อนข้างดื้อมาก และมีอีโก้สูง อืม ดูเป็นคนลุยๆ เป็นคนใจใหญ่ เป็นคน ใจเด็ด เป็นสายเปย์ ใจใหญ่ใจนักเลง เพื่อนฝูงรัก คนเนี้ยเพื่อนฝูงรักนะ เพราะว่าเขาเป็นคนอย่างเงี้ย เป็นคนใจใหญ่ใจนักเลง คือ เวลาดูแลใคร ดูแลดี ให้ให้สุดแบบเพื่อนพ้องอะไรอย่างเงี้ย เออ ช่วยเหลือเต็มที่เพราะความใจใหญ่หน้าใหญ่ใจโต ความเป็นสายเปย์ ความที่ชอบให้คนอื่นมาชื่นชม ชอบที่จะเป็นผู้นำ ชอบที่จะเป็น เอ่อ คนที่ มีคน ชื่นชมยกยอปอปั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาจะชอบ แต่ เขาก็ไม่ชอบคนที่ ประจบสอพลอ ไม่ชอบคนโกหกเหมือนกันนะ คือ ชอบให้คนมาชื่นชม แต่ต้องชื่นชมด้วยด้วยความจริงใจ ชื่นชมเพราะว่าเขาดีจริงๆ ชื่นชมเพราะว่าความสามารถหรือความที่เป็นตัวตนของเขานิสัยของเขา แล้วคือเขาเขาดีกับคนอื่นไง เขาดูแลคนอื่นดี เขาก็หวังว่าเออคนอื่นจะชอบเขาจากตรงนี้ แต่ไม่ใช่ว่ามาเสแสร้งแกล้งทำเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากเขา แล้วคนนี้เป็นคนที่เด็ดขาด คือเวลารัก หรือชอบ โอเค ให้ใจให้ใจเต็มที่ แต่ถ้าเกลียดก็ตัดเลยเหมือนกัน อืม อันนี้ไม่ใช่เฉพาะกับคนรักนะ กับคนรอบตัว กับคนรอบข้างเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือดีมาดีกลับ ถ้าร้ายมาร้ายกลับเหมือนกัน เราสามารถตัดได้ สามารถเย็นชาได้ สามารถแบบทำอะไรที่เลือดเย็นได้ โอเค อันเนี้ยลักษณะคร่าวๆของเขาของคนคนนี้นะคะ ทีนี้ ขอดู ไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีก คนที่แอบสนใจคุณอยู่ อืม เขาเคยเป็นคนที่ไม่สนใจคุณ เขาเคย อิกนอคุณ เคยละเลย เคยเมินคุณอะ แต่ตอนนี้ไม่เมินแล้วนะ เพราะเขาสนใจคุณแล้วนะ แต่เมื่อก่อนเขาเคย เขาเคยเดินหนีคุณไป เขาเคยปฏิเสธคุณ เขาเคย ไม่รับความรู้สึกคุณอะ อาจจะรับรู้ รับรู้ความรู้สึกคุณนะ แต่ แต่ไม่ตอบรับ หรือ ทำเฉยเมย ทำเย็นชา อืม ไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมเขาถึงสนใจคุณล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆถึงมาสนใจคุณล่ะ อืม เฉยๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ เหมือนเขาไปคิดคิดใหม่ คิดทบทวนใหม่ แล้วเขารู้สึกว่า เอ้ย เขาเขาจัดคุณผิด แสดงว่าตอนนั้นน่ะ ที่เขาปฏิเสธคุณ หรือที่เขาไม่สนใจคุณ เพราะเขามองคุณผิด เขาเคยคิดว่าคุณเป็นแบบนั้นแบบนี้ อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมันไม่ใช่แบบที่เขาชอบ ไม่ใช่สเปคเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเวลาผ่านไปอะค่ะ เหมือนเขารู้จักคุณมากขึ้น แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆคุณไม่ใช่แบบนั้นอะ ไม่ใช่แบบที่เขาคิด แต่คุณเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นแบบที่เขาชอบด้วยซ้ำ ความรู้สึกมันมันก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนจากที่ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ชอบ ไม่ได้อะไรอะตอนเนี้ยสนใจ สนใจมากด้วย สนใจแบบไม่ใช่สนใจธรรมดานะ ชอบ ชอบมาก อืม แล้วมันมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความรักได้ด้วย นะคะ เขาเขาจัดคุณผิดจริงๆ เขาเขาตัดสินคุณผิด เหมือนแบบ เออ อาจจะได้ยินมาแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย ได้ยินว่าคุณเป็นอย่างนั้น คุณเป็นอย่างนี้ แต่พอมาได้รู้ความจริง ได้มารู้จักคุณจริงๆ แล้วแบบ เออว่ะ คุณ คุณ มีอะไรที่น่าสนใจนะ คุณน่ารักนะ คุณตรงสเปคเขานะ อะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค อ่ะ ขอดู แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะทำยังไงต่อไป Page of Cups ก็มา Three of Cups ก็มาอ่ะ The Star เมื่อเขาแน่ใจนะ เมื่อไหร่ที่เขาแน่ใจอ่ะ เขาจะ เข้าหาคุณเอง เขาบางคนเขาอาจจะสารภาพรัก หรือ อ่ะอาจจะยังไม่ไม่ถึงขั้นแบบสารภาพรักเป็นคำพูดก็ได้ แต่บางคนก็อาจจะมีนะคะ แบบพูดตรงๆเลยบอกตรงๆเลยว่าชอบจีบจะจีบคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็มีหรือบางคนเนี่ยเขาก็จะแบบ เอ่อใช้การกระทำคุณจะเห็นการกระทำที่ เปลี่ยนไป การกระทำที่เปลี่ยนแปลงชัดเจน จะรู้ได้เลยอะว่ามันมันเปลี่ยนแบบชัดเจน คือเขาจะดีกับคุณมากขึ้น คุยกับคุณมากขึ้น ถ้าเมื่อก่อนแชทหนักขวา คุณพยายามคุยกับเขาแล้วเขาแบบตอบคำสองคำอะไรเงี้ย ตอบเหมือนไม่เต็มใจตอบ หรือไม่ไม่ค่อยตอบ ไม่ค่อยคุยอะไรกับคุณ เขาจะเป็นฝ่ายชวนคุยเองอะไรอย่างนี้เลย คือมันจะเปลี่ยนกัน มันจะ ชัดเจนในการกระทำของเขาอะค่ะ เออ บางคนอาจจะชัดเจนกว่านั้นก็คือบอกเลยว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย อืม <laughs> ไหนดูซิ เมื่อไหร่อะไรยังไง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพร้อมจริงๆสำหรับเรื่องนี้ February ก็ เดือนนี้ก็ยังเป็น February นะอ่ะก็แสดงว่าเร็วๆนี้สิ เร็วๆนี้ภายในเดือนกุมภาพันธ์ อืม วันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเหลืออีกสี่วัน เหลืออีกสี่วันจะหมดเดือนกุมภาพันธ์ แต่จริงๆพลังงานมันก็ไม่ไม่ไม่นานนะ แต่เรารู้สึกว่าอ่ะไม่ไม่เดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นมีนา กุมภามีนาประมาณเนี้ยค่ะ เดือนสาม อีกหนึ่งเดือน อีกหนึ่งเดือนก็คือเดือนมีนา เดือนสามก็คือเดือนมีนา อืม The Star ราศีกุม ช่วงกุมก็คือช่วงกุมภามีนาประมาณนี้ เออ Keep going with the flow of life ก็ ปล่อยไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากนะคะ ไม่ต้องไป ตั้งหน้าตั้งตารอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นใช้ชีวิตของคุณไป แล้วปล่อยให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเอง เออ ซึ่งเรามองแล้วว่าไม่นานหรอก ไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาจะเข้าหาคุณ ไม่นานหรอกเขาจะเข้ามาคุยกับคุณ หรือบางคนอาจจะเข้ามาสารภาพรัก หรือมาขอจีบ เข้ามาพูดแบบตรงๆเลย เข้ามาบอกคุณตรงๆเลยว่าเขาชอบคุณอะไรแบบเนี้ย อืม <laughs> ในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใน description ด้านล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ